นี่คมสัน แต่เขาเป็นคนที่โคตรซวยเลย ที่เขาแค่ออกมาเพื่อจะหาของป่า แต่ก็ต้องมาเจอกับผม
โทษทีนะ M7 คูณ 6อ่ะ
บอกแล้วว่าโคตรซวย เจอคนขี้โม้เข้าไป รวมความขี้โม้ของพี่โจและความสนุกของการเล่นเกมกับ supporter ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับพี่โจด้วยนะครับ
ยิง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 
ตอนนี้ไงพี่หน้าเราพี่
ในขณะที่จอห์น วิลเลียม กุสตาฟ และดำเกิงกำลังขับรถเพื่อที่จะไปเที่ยวปีใหม่ แต่วันนี้มันคงเป็นวันซวยของเขาที่ต้องมาเจอกับ DBS ลงอาคมของผม
โทษทีวะ รู้จักโจดีบีเอสปะ
และนี่คงเป็นภาพจำสุดท้ายที่ผมลงไปคุกเข่าอ้อนวอนฟ้าดินขอให้ศัตรูอย่าได้โจมตีผมซ้ำอีกรอบ แต่แล้วทันใดลูกสาวของผมที่ฝึกเล่น Roblox มาอย่างช่ำชองก็ได้โชว์ปาฏิหาริย์ในการยิงช็อตนี้
น้องหนึ่งแล้วลูก ลูกผมครับลูกผมครับ
ในขณะที่ผมกับลูกขับรถมาอย่างชิล ก็มาเจอโจรป่าซุ่มรอคิวเราอยู่ แต่ด้วยความที่ลูกของผมมุ่งหน้าที่จะซ้ำจนเกินไปไม่ดู4ดู8ก็เลยเจอศัตรูปาดแป้นล่วงล้มไม่เป็นท่า
พ่อผมครับเอาไปเอาไป
จันเจ้ายืนตัวแข็งทื่อถือปืนรอจ่อศัตรู แต่ยืนแข็งทื่อขนาดนั้นศัตรูก็จัดให้หน้าความมัมซะเลย แต่ด้วยสัญชาตญาณความเป็นพ่อผมจึงถามลูกไปด้วยความห่วงใยว่า
ป๋าเก่งหรือเปล่า
เก่งค่ะ